สาเหตุที่เรากลัวกล้องนะ เวลาที่เรากลัวกล้องมันก็ทำให้เราไม่อยากที่จะทำอะไร มันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไร มันก็ทำให้เรากลัวใช่ไหมคะ เมื่อเราไม่กล้าทำมันก็ทำให้เราไม่สำเร็จในผลลัพธ์ที่เราต้องการใช่ไหมคะ เกิดจากว่า เราสร้างภาพในหัวของเรา เห็นไหมคะ เวลาที่เราจะออกมาไลฟ์เรากลัวคนอื่นเขาเห็นหลุมสิวเรา กลัวคนอื่นเห็นฝ้าเรา กลัวคนอื่นเห็นกระของเรา กลัวคนอื่นทักว่าอ้วน กลัวคนอื่นว่าไม่สวย กลัวคนอื่นบอกว่า เขียนคิ้วไม่เท่ากัน ปัดแก้มไม่เหมือนกัน วันนี้ทำไมไม่อะไรนะ ปัดมัคคาร่าอะไรแบบนี้นะ คือเราจะกลัวนะคะ กลัวคนอื่นเขาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ และที่แย่กว่านั้นอีกนะ บางคนจะคิดว่า ฉันมีความรู้ไม่เท่าคนอื่น นะคะ อันนี้ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะ ฉันมีความรู้ไม่เท่าคนอื่น ถ้าฉันพูดไม่ดี คนอื่นเขาจะว่าฉันไม่เก่งนะว่ามาสอนอะไรบลาบลาบลานะ เยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อเรากลัวเนาะ มันก็จะเห็นภาพ ในหัวว่าคนอื่นตำหนิเราแบบไหนบ้างนะคะ การที่จะทำให้ตัวเองเลิกเป็นคนกลัวหน้ากล้องเนี่ย เราต้องเปลี่ยนภาพของเราก่อน เปลี่ยนภาพในหัวก่อน นะคะ เปลี่ยนภาพในหัวของเรา เห็นเราสามารถออกมาพูดได้ดี เห็นเราสามารถแบ่งปันเรื่องราวได้ดี เห็นเราสามารถแบบ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ แต่คนส่วนมาก สิ่งที่อยู่ในหัวก็คือความผิดพลาดแล้ว คือมันจะเกิดอาการป้องกันตัวเองไว้ก่อนป้องกันว่าทำยังไงนะ ทำที่จะทำให้ฉันไม่โดนตำหนิอะไรแบบนี้ มันก็ป้องกันแล้วมันก็จะคิดเห็นภาพที่ล้มเหลวไว้ก่อนล่วงหน้าเลยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราฝึกที่จะให้ตัวเองคิด เห็นแต่ภาพที่ตัวเองสำเร็จ เห็นแต่ภาพตัวเองออกมาพูดได้ดี เห็นแต่ภาพตัวเอง ออกมานั่งสวยๆอะไรแบบนี้นะ มันก็จะทำให้เรามีความกล้ามากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เรากลัวอีกหนึ่งสาเหตุนั้นก็คือเรื่องของการจินตนาการนะคะ เรื่องของการ เขาเรียกอะไรนะ สร้างภาพในหัว นะคะ การสร้างภาพในหัวนั่นเองนะคะ ถ้าอยากเป็นคนที่ กล้านะคะ ถ้าอยากเป็นคนที่กล้าออกมาพูดหน้ากล้อง อันดับแรกคือเราต้องเปลี่ยนภาพในหัวของเราก่อนนะคะ และถ้าใครกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยความรู้ไม่พอ ไม่สามารถออกมาแบ่งปันได้หรอก ฉันไม่เก่งหรอก อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่า ความรู้เยอะหรือความรู้น้อย มันไม่ได้วัดถึงความสำเร็จของเรานะคะ มันไม่ได้วัดถึงว่า คนความรู้มากมากเท่านั้นนะ คนถึงจะติดตามเยอะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราออกมาทำบ่อยๆ มากแค่ไหนต่างหาก อยู่ที่ว่าเรามีวินัยมากพอไหม นะคะ เหมือนที่โค้ชน้อยเคยบอกว่าคนฉลาดไม่น่ากลัวเท่าคนมีวินัยนะคะ ถึงคุณจะฉลาดขนาดไหน แต่คนไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เนาะ ดังนั้นเราอย่าคิดเรื่องว่าเราไม่เก่งพอ เราอย่าเพิ่งคิดว่าเราไม่ ไม่มีความรู้มากพอ เราสามารถศึกษาได้นะคะ เราสามารถศึกษาได้แล้วเราก็เอามาแบ่งปันได้เนาะ